มาดูเฉลยเลขยกกำลังมหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ <coughs> สอง สองยกกำลังสามนะครับสองอยู่ล่างสามอยู่บนนี้เรียกว่าเลขยกกำลังนะครับ ทั้งหมดเรียกว่าเลขยกกำลังสองคือฐานสามคือเลขชี้กำลัง เขียนอย่างนี้อ่านว่าสองยกกำลังสามหรือว่าสองกำลังสามนะครับ ความหมายก็คือสองคูณกันสามตัวนะครับสองคูณกันสามตัวเพราะฉะนั้นสองกำลังสามจะมีค่าเท่ากับสองคูณสองคูณสองนะซึ่งก็มีค่าเท่ากับสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปดนะครับมันตอบแปดนะครับ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสี่นะครับหนึ่งส่วนสามดังเล็บคือฐานนะครับสี่คือเลขชี้กำลังนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนสามยกกำลังสี่เนี่ยก็จะหมายถึงหนึ่งส่วนสามคูณกันสี่ตัวนะครับ มันก็คือหนึ่งส่วนสามคูณหนึ่งส่วนสามคูณหนึ่งส่วนสามและก็คูณหนึ่งส่วนสามนะครับ กติกาของการคูณเศษส่วนนะครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับเนี่ยข้างบนก็คือหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งนะครับหนึ่งคูณกันทั้งหมดสี่ตัว เออไอ้ที่โอเคนะคือเด็กมันจะพูดอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่เกี่ยวกับครูนะหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ก็จะได้หนึ่งนะครับ ข้างล่างนะครับสามคูณสามได้เก้า สามคูณสามได้เก้า คู่นี้คูณได้เก้า คู่นี้คูณได้เก้านะครับ คู่นี้ได้เก้า คู่นี้ได้เก้า เก้า เก้าก็แปดสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดนะครับ ใครจะนำสามคูณสามได้เก้า เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดไปคูณกับสามนะถ้าจำได้ก็จะได้แปดสิบเอ็ด ถ้าจำไม่ได้ก็ไปตั้งทดนะครับ แต่ถ้าเรานำสามคูณสามมันจะได้เก้า พันคูณนี้ก็เก้าก็จะกลายเป็นเก้าคูณเก้าซึ่งอยู่ในสูตรคูณนะครับ มันก็จะจำได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ภายในวงเล็บสองกำลังสามนะครับ แล้วก็ข้างนอกวงเล็บคือกำลังสองนะครับกำลังสามเนี่ยบอกให้รู้ว่าในวงเล็บเนี่ยมีสองคูณกันสามตัวนะครับ ในวงเล็บเนี่ยจะมีสองคูณกันสามตัวอ่านั่นคือสองคูณสองคูณสองนะครับสองคูณสองคูณสองกำลังสองข้างนอกบอกว่าเป็นการคูณของสองวงเล็บ เพราะฉะนั้นวงเล็บละสามตัวรวมสองวงเล็บก็จะเป็นสองคูณกันหกตัวนะครับเท่ากับสองกำลัง x เพราะฉะนั้น x ของเราก็มีค่าเท่ากับหกนะครับ ในวงเล็บมีสองคูณกันสามตัวนะครับ แต่จะมีการคูณทั้งหมดสองวงเล็บเพราะว่าเลขชี้กำลังข้างนอกคือสองนะครับ ก็จะได้ว่า วงเล็บหน้าก็มีสองคูณกันสามตัววงเล็บหลังก็สองคูณกันสามตัวสองวงเล็บคูณกันก็รวมเป็นหกตัวนะครับเท่ากับสองกำลัง x x ก็คือหกนะครับ x ก็แทนจำนวนตัวที่สองคูณกันนะครับ ต่อไปห้ายกกำลังสี่หมายถึงห้าคูณกันกี่ตัว อ่านี่ก็ห้าคูณกันสี่ตัวนะครับ สี่ตัวโอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ห้ายกกำลังสิบสอง คูณกับห้ายกกำลังเก้า ห้ายกกำลังสิบสองหมายถึงว่าห้าคูณกันสิบสองตัว ห้ายกกำลังเก้าหมายถึงห้าคูณกันเก้าตัว เมื่อนำห้าคูณกันสิบสองตัวกับห้าคูณกันเก้าตัวมาคูณกันเราก็จะสามารถมองเห็นภาพว่า มีห้าคูณกันสิบสองตัว แล้วห้าคูณกันอีกเก้าตัวนะครับ ก็มองทั้งหมดก็เป็นห้าคูณกัน ยี่สิบเอ็ดตัวเพราะ a ของเราก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ a ก็จะมีค่าเท่ากับยี่สิบเอ็ด ต่อไปข้อที่ ข้อที่หกนะครับ เจ็ดกำลังสิบเก้าเป็นเป็นเลขยกกำลังที่อยู่ข้างบนนะครับเจ็ดยกกำลังสิบสองเป็นเลขยกกำลังที่อยู่ข้างล่างข้างบนหมายถึงว่ามีเจ็ดคูณกันสิบเก้าตัว ข้างล่างมีเจ็ดคูณกันสิบสองตัวนะเมื่อกระจายแล้วก็ตัดทอนกันเนี่ย เราก็จะตัดทอนกันได้สิบสองคู่นะครับ คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามตัดทอนได้สิบสองคู่ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ เจ็ดซึ่งอยู่ข้างบนอีก เจ็ดตัวนะครับเพราะนั้น y ของเราก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ดนะครับ y ก็จะมีค่าเท่ากับเจ็ด ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ด สองยกกำลังห้าคูณกับสี่ยกกำลังสอง นะครับ เท่ากับสองยกกำลังเท่าไหร่ นะครับเท่ากับสองยกกำลังเท่าไหร่ สังเกตทางซ้ายเนี่ยที่คูณกันฐานคือสองกับฐานคือสี่ แต่ทางขวาสรุปมาเป็นฐานสองตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนสี่ตัวนี้นะครับสี่ตัวนี้ก็คือสองคูณกันสองตัวนะครับ สองคูณสองก็จะกลายเป็นสองคูณสองทั้งหมดยกกำลังสอง นั่นหมายความว่ากำลังสองตัวนี้ บอกให้รู้ว่ามีสองวงเล็บคูณกัน ในวงเล็บมีสองคูณกันสองตัวเพราะฉะนั้นสองวงเล็บก็จะมีสองคูณกันสี่ตัวนะตรงนี้จะกลายเป็นสองคูณกันสี่ตัวนะครับ จากสี่กำลังสองเนี่ย ก็จะกลายมาเป็นสองกำลังสี่ เพราะฉะนั้น สองยกกำลังห้าคูณสองยกกำลังสี่ สองคูณกันห้าตัวคูณกับสองคูณกันอีกสี่ตัวก็รวมเป็นสองคูณกันเก้าตัวนะครับเพราะฉะนั้น x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ เก้านะครับ เห็นนะ ข้อต่อไปครับ ถ้าหนึ่งร้อยเท่ากับสิบคูณสิบนะครับซึ่งเขียนในรูปเลขยกกำลังได้เป็นสิบยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นหนึ่งล้าน จะเขียนในรูปสิบยกกำลัง z z จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะตรงนี้ก็จะได้ว่า ถ้าหนึ่งร้อยคือสิบคูณกันสองตัว หนึ่งพัน ก็จะสิบคูณกันสามตัวต่อไปก็สี่ตัวห้าตัวหกตัวเพราะฉะนั้น z ของเราก็จะมีค่าเท่ากับหกนะครับ ต่อไปข้อ ข้อที่เก้าข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้าย ในวงเล็บคือ a ยกกำลังสอง แต่ทั้งหมดนำมายกกำลังห้าถ้าเรามองเลขชี้กำลังข้างนอกคือเลขห้าหมายถึงว่า มันจะมีวงเล็บทั้งหมดห้าวงเล็บคูณกัน นะครับจะมีวงเล็บทั้งหมดห้าวงเล็บคูณกันในวงเล็บจะมี a ยกกำลังสองซึ่งหมายถึงมี a สองตัว เพราะฉะนั้นย่อมหมายความว่าจะมี a คูณกันสองตัวอยู่ทั้งหมดห้าวงเล็บ ซึ่งจะกลายเป็น a คูณกันสิบตัวนะครับตรงนี้จะกลายเป็น a กำลังสิบนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็น a กำลังสิบ นะครับ a กำลังสิบคูณกับ a กำลังสามก็จะเป็นสิบตัวคูณกับ a อีกสามตัว a คูณกันสิบตัวคูณกับ a อีกสามตัวก็รวมเป็นสิบสามตัวแต่ตัวหารมี a อยู่เก้าตัวเพราะมันจะตัดทอนออกไปเก้าตัวเพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็น a กำลัง ตัดออกเก้าตัว เอาสิบตัวตัดออกเก้าตัวตรงนี้ก่อนก็ได้นะถ้าใครเข้าใจเลขยกกำลังนะครับเข้าใจการหารเนี่ย เหลือตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีกสามตัวเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ a ยกกำลัง สี่นะครับ x คือสี่ x คือสี่นะครับโอเคนะ งั้นไปควังอีกรอบนะครับไปควังไปควังนะครับ โอเคคงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ